สวัสดีสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกๆท่านด้วยนะครับผม Kapjor ครับ วันนี้มาในเกม Happy Hog หรือว่า Happy คนเลี้ยงหมูนะครับ เพื่อนๆและพี่ๆน้องๆหลายคนยังไม่รู้ว่าเกมนี้สามารถหารายได้ได้ ที่ไม่ใช่การขายหมู แต่สามารถขายเหรียญได้ด้วย ทำยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง ก่อนอื่นเลยเราจะต้องทำความเข้าใจว่าเราได้เหรียญมาได้อย่างไรก่อนผมขออธิบายดังนี้ครับ เหรียญที่เราได้ในทุกๆวัน จะมีอยู่สามแบบ แบบแรกคือการทำภารกิจแล้วได้รับเหรียญ เพื่อนๆคงรู้อยู่แล้ว แบบที่สองคือการผสมพันธุ์หมู เพื่อนๆมาผสมพันธุ์หมูเรา เราก็จะได้เงิน แต่หมูเราจะต้องเป็นตัวผู้เราถึงจะได้เงิน แบบที่สามคือการแปรรูป การแปรรูปทำยังไงให้ได้เหรียญเยอะที่สุดมันจะขึ้นอยู่กับน้ำหนักของหมู และก็ สายพันธุ์ของหมูหมูยิ่งดียิ่งแปรรูปได้แพง ยิ่งได้รับเหรียญเยอะ เพื่อนๆคงสงสัยกันใช่ไหมครับว่า เรา จะขายเหรียญยังไง ก่อนอื่นเลยเราจะต้องมีสอง ยู ไอ ดี ยู ไอ ดี แรกเราจะมีหมูตัวเมียทั้งหมด อีกหนึ่ง ยู ไอ ดี เราจะมี หมูตัวผู้เกือบทั้งหมด นะครับ เพื่อนๆคงเห็นแล้วใช่ไหมครับว่า ยู ไอ ดี แรกของผมมีแต่หมูตัวเมีย ส่วนอีกหนึ่ง ยู ไอ ดี นั้นมีแต่หมูตัวผู้ ผมจะปั้นหมูตัวผู้ให้หมูตัวผู้นั้นมีน้ำหนักมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่ออะไรเพื่อเราจะได้นำไปแปรรูปเราจะปั้นหมูไปจนกว่าเราพอใจ จากนั้นเราจะปล่อยให้หมูหิวครบหนึ่งวันเพราะว่าหมูของเรานั้นเป็นหมูโตเต็มวัยแล้ว นะครับ คือถ้าปล่อยให้หมูหิวแล้วเนี่ย เพื่อนของเราก็จะสามารถมาขโมยหมูของเราได้ เพื่อนๆหลายคนคงรู้นะครับ จากนั้นเราสามารถหารายได้ตรงนี้ได้คือ เราสามารถขายหมูตัวที่มีน้ำหนักมากๆได้เลย ตัวละร้อยก็ขายได้นะครับตัวนี้ เพราะว่าน้ำหนักหมูมากยิ่งแปรรูปได้เงินสูง เกือบสิบล้านเลยนะครับพี่ๆน้องๆทุกท่าน ต่อตัว ส่วนการขายเหรียญนั้นสามารถทำได้สองวิธี คือ การขายเป็นแบบเป็นตัวเป็นตัวตัวละร้อยตัวละร้อยหรือว่าขายในการผสมพันธุ์ ซึ่งพี่ๆน้องๆคงเห็นแล้วนะครับผมมีสอง ยู ไอ ดี อีก ยู ไอ ดี หนึ่งผมมีแต่หมูตัวเมีย ซึ่งเราสามารถ ได้รายได้จากการ เราเอาหมูตัวเมียไปผสมพันธุ์กับหมูตัวผู้ของลูกค้า แล้วลูกค้าก็จะได้รับเหรียญผมมีรายได้ ต่ออาทิตย์ดังนี้ครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับว่า ผมเริ่มขายตั้งแต่วันที่เจ็ด ผมขายได้น้อย จากนั้น ผมก็พอได้มาตลอด เห็นไหมครับว่าเกมนี้สามารถหารายได้ได้จริงๆไม่จำเป็นต้องขายหมู เราสามารถขายเหรียญได้ โดยไม่ผิดกฎของเกมอีกด้วยครับ ขอบคุณมากนะครับที่คอยรับชมรับฟังช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ Kapjor ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ